คุณเคยสงสัยไหมว่า อะไรคือสิ่งที่จุดประกายยุคเรืองปัญญา ลองนึกภาพฟลอเรนซ์ในศตวรรษที่ 14 ดินแดนที่ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และปรัชญาเบ่งบานราวกับดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ ยุคฟื้นฟูศิลปะ คือการเกิดใหม่ของความรู้หลังจากยุคมืดมนอันยาวนาน ผู้คนกระหายที่จะเรียนรู้ สำรวจและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ศิลปินอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี ไม่ได้เป็นแค่จิตรกร แต่ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และนักประดิษฐ์อีกด้วย รู้ไหมว่าเขาทำการผ่าตัดศพอย่างลับๆ เพื่อศึกษาโครงสร้างร่างกายมนุษย์อย่างละเอียด จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่ศิลปินเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์ และความงามของโลกธรรมชาติ ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงทางศิลปะ แต่เป็นการปฏิวัติทางความคิดที่วางรากฐานให้กับโลกสมัยใหม่ ค้นพบเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย รอคุณอยู่ในการเดินทางครั้งต่อไปของ